สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับบ่าววันมาแล้วครับ เอาครับบัดนี้มื้อนี้ก็ได้แล้วแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องเป็นน้ำยาป่าปลาช่อนครับผมเอาแบบเนื้อๆเน้นๆแข็งๆกันไปเลยนะครับตัวนี้เป็นปลาช่อนเอามาเป็นโตงสิเลยครับพี่น้องแก้มผักสดครับบัดนี้อู้คักขนาดนะครับผักสดเฮาก็มีเป็นผักอีโต้ครับขายบ่ได้ครับผมแล้วก็ผักสะระแหน่ครับอันนี้เป็นอ่ามะระจีนครับผมแล้วก็เป็นถั่วผักบุ้งลวกครับกะหล่ำปีถั่วงอก หัวปีครับผมโรยด้วยพริกขั่วหอมๆครับขนาดครับผมพี่น้องครับน้ำยานี่ใส่อ่าลูกชิ้นปลาน้ำครับทั้งนี้ครับเทใส่ยังสีแล้วนะครับอืม เฮ้ยหอนๆนี่ครับนี่ แข็งๆครับอืมคักขนาด นี่ครับ อืม คักแท้ครับเอ้าบ่บ่หลายใหญ่ห้างนะพี่น้องนะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะไม่นะครับพี่น้องพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามมาวันของคุณหลายๆครับผมมาเสียบๆน้ำวันครับนี่ครับมื้อนี้สิขอใส่มือสาวนะครับผม ปาด มาเข็นน้ำตัดดีครับเด้ น้ำยาป่าปลาช่อนครับมื้อนี้ครับอืม นี่ครับเบา คักขนาดครับมาครับมามามา หืม ปาดนี่ครับ ปลาเน้นๆมีอาจได้พี่น้องเด้อ อืม หิวข้าวครับ อืมแซ่บแท้ ต้นหอม หัวปี หัวปีกินกับเนื้อเขากันนะครับเขากันดีขนาด หืม เน้นๆครับ ปลาช่อนบ่าววันไปหามานี่แหละครับ ไปจับเป็นน้ำยาซะครับขนาด อืม ท่านี่กะหล่ำปีครับ ผักอีตู้นี่เข้ากันดีขนาด โอ้ขึ้นดังนี้ห่วยเลยเนาะพริกขั่ว โอ้โอ้ จืดจามครับพี่น้อง ลูกชิ้น อืม อืม ถือก้างครับ มองนี่ก้างหลาย มองหางมัน อืม สุดยอด ปาน มื้อนี้สาวครับพี่น้องสุดๆครับผมสาวเลยครับใส่มือหยุมเอาหยุมเอาเลยครับพี่น้องเอ้ยถ้าขนาดสะใจมากครับผมเอาพี่น้องรับชมเราจัดได้ครับผมแซ่บๆครับอืมแบบมันจัดแซ่บอีหลีครับน้ำยาป่ามื้อนี้ครับอืมคักขนาด เอาขอบคุณพี่และขอบคุณน้องหลายสำหรับผู้เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับบ่าววันขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้วันเดี๋ยวขอลาพี่และน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ